ขอบคุณคุณชินนัยครับ คุณผู้ชมครับการปกป้องทรัพยากรลุ่มน้ำโขงชีมูลเป็นหนึ่งโจทย์ใหญ่ของเครือข่ายประชาชนกลุ่มลุ่มน้ำโขงอีสานได้มีการรวมกันจัดกิจกรรมถอดบทเรียนและก็หาทางออกผลกระทบเกี่ยวกับโครงการจัดการน้ำขนาดใหญ่เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนที่ผ่านมาที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษติดตามกับนักข่าวพลเมืองคุณพลวัฒน์ ดวงเข็มครับ
ปล่อยให้แม่น้ำไหลอิสระ เอาระบบนิเวศคืนมา รัฐต้องประเมินความไม่คุ้มค่าในการสร้างเขื่อน คือบางส่วนของแถลงการข้อเสนอ ต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในงาน สามสิบ ปีโขงชีมูล กิจกรรมการรวมตัวเพื่อหารือแลกเปลี่ยนบทเรียน และประสบการณ์จากผู้ได้รับผลกระทบ จากการจัดการน้ำขนาดใหญ่โดยรัฐ ของเครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำโขงอีสาน ร่วมกับนักวิชาการ และกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่สนใจ
พอสร้างเสร็จแล้วบ่านี่กักเก็บน้ำปุ๊บแม่นบ่ทดสอบการกักเก็บน้ำปีสามหกมันท่วมไปเยอะ เนาะจังเช่นหน้าแม่นี่ก็ถูกท่วมเลยไม่สามารถทำอะไรได้เลย ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายของผู้นั้นก็ท่วมของผู้นี้ก็ท่วมเขาทำมาหากินเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของเขา พอคุณมาสร้างเขื่อนปุ๊บซุปเปอร์มาร์เก็ตเหล่านี้ถูกน้ำท่วมหมด ทำอะไรไม่ได้ต้องเป็นหนี้เป็นสินมาซื้อกินต้องให้ลูกไปหาเงินข้างนอกต่างจังหวัดออกไปกรุงเทพเดี๋ยวนี้ถูกหลอกไปต่างประเทศไปไหนหนี้สินทั้งนั้นเลยเพราะว่าทรัพยากรของเขามันเสียหมดแล้ว
การเปลี่ยนแปลงเส้นทางไหลของน้ำมันส่งผลกระทบให้ปลาที่มันเคยลวงเขากุดลวงเขาห้วยลวงเขาห้องขึ้นไข่น้ำไห้น้ำหน้าเนี่ยมันขึ้นบ่ได้ เพราะนั้นปลาลดลงแบบ แบบหากินยากลำบากขึ้น การเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ลดลงไปจนแทบสิว่าคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลยซุมื้อนี้แต่ก่อนเนี่ยทงท่ามงัวควายถามว่าควายท่ามงัวท่ามมันเป็นจังไดมันอ้วนมันอุดมสมบูรณ์ ท่วมน้ำท่วมนักเขานักเขาไม่มองสิเลี้ยงอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยน ต้องปล่อยต้องขายมาซื้ออยู่ซื้อกินกันวิถีชีวิตเปลี่ยนไป
นิเวศพวกนี้มันสำคัญมันทำหน้าที่ในแต่ละฤดูกาลของมัน
กิจกรรมครั้งนี้ยังมีเวทีเสวนาทางวิชาการเพื่อรวบรวมข้อมูลข้อสังเกต
ฤดูฝนมันก็ทำหน้าที่อย่างหนึ่งฤดูแล้งมันก็ทำหน้าที่อย่างหนึ่ง
และผลกระทบต่อวิถีคนในลุ่มน้ำภาคอีสาน
ถึงสี่ทศวรรษไม่ใช่โขงชีมูล
ให้ชาวบ้านนักปกป้องสิทธิ์ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมหารือ
อาจเป็นโขงเลยชีมูล
เพื่อหาแนวทางลดผลกระทบ และป้องกันการละเมิดสิทธิชุมชน ผ่านการดำเนินโครงการจัดการน้ำขนาดใหญ่
สามสิบ ปีก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะคืบหน้า แก้ปัญหาได้บางอย่างนะแต่หลาย ๆ อย่างนี่ยังไม่ถูกแก้ไข แล้วการออกแบบโครงการที่ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ความคุ้มค่าของมันเนี่ยนะมันสามารถที่จะตอบได้ภายในระยะเวลาอันสั้นหรือไม่ อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะที่จะต้องตอบคำถาม แล้วมันไม่ชัดเจน พอมันไม่ชัดเจนมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่เขาก็อยากจะ อยากเอ้ยเอาอันเก่ายังไม่ได้แก้อันใหม่ก็อย่าพึ่งได้ไหมคิดกันให้ดีให้ถ้วนที่ก่อนค่อยๆว่ากันอะไรเงี้ย
น้ำและสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติยังเป็นทรัพยากรหลักที่ชุมชนในพื้นที่ภาคอีสานได้พึ่งพิง ซึ่งชาวบ้านย้ำว่าการบริหารจัดการในระดับชุมชน จะมีความคุ้มค่าและจำเป็นต้องให้แม่น้ำทุกสายไหลอย่างอิสระเพื่อลดผลกระทบต่อวิถีชุมชน